ๆ ไปนาค่ะ ทำไมไม่ขี่รถกับป๊าป๊าล่ะคะ อยากเดินเอา มันสนุกตรงไหนอะลูก โอ้อยากออกกำลังกาย เด็กๆต้องออกกำลังกายใช่ไหม ช่วงนี้โควิดไปที่ไหนไม่ได้เลย ไปเที่ยวไม่ได้เลย ไปนาดีกว่าเนาะ เลอ อะไรนะ อ๋อเดินไปตั้งชื่อให้หมูน้อย อ๋อตั้งชื่อวัวด้วย เชอรี่ที่ไหนเรา <coughs> บ๊ายบายเชอรี่ อ๋อเชอรี่นี่เหรอเชอรี่ เชอรี่สองตัวนี้เหรอ เด็กๆจะข้ามถนนต้องยังไงนะ รอก่อน รอก่อน รอก่อน
มาอีกแล้วไม่ไปไม่ได้เดี๋ยว
รอก่อน รอก่อน เด็กๆจะข้ามถนนต้องอะไรนะพี่มิน ระวังอะไรนะ ระวังรถให้มันว่างก่อนใช่ไหม เออลุงต่อยหำเต็มรถเลย โอ้โห เด็กๆ เหรอ ว้าวข้าวโพดข้าวโพด ตอนนี้มาถึงป่าข้าวโพดแล้วนะคะ ระวังนะ มานี่ระวังนะ เนี่ยระวังนะ ระวังอะไร <laughs>
ซ้ายขวาซ้าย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 ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
ไม่ใช่เดินพาเหรดนะคะ
ก็นับจำนวนขา ซ้ายขวาซ้าย
โอ้ย่าทำไมไม่เอาน้อยหน่าเลยน้อยหน่าเต็มต้นเลยเนี่ยนู่นอ่ะ ข้างบนมันสุกแล้ว ตอนนี้มาถึงต้นน้อยหน่ายักษ์แล้วนะคะ
ซ้ายขวา ซ้าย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 
มันอยู่สูง
ซ้าย
อยู่สูง
ป๊าป๊า
มาถึงถนนแล้วค่ะ มองดูมีรถไหม
นี่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้น
โอ้ไกลมาก <coughs>
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
<laughs>
มาเร็ว
ป๊าป๊าสบายสุดเลย เพราะว่าป๊าป๊าเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์เอาค่ะ <coughs> <laughs> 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 สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ <laughs> ได้ขี่รถนำก้นแหมพี่แปง บ่ขี่อยากย่าง โอ้ย <laughs> ถ่ายทอดสดมันมินอา <laughs> เพิ่นหอแต่ถ่ายทอดสดได้ครับ <laughs> ไปเลยไปเลย เด็กๆเดินไกลแล้วนะเนี่ย ป๊าป๊าขับรถตามยังเหนื่อยเลย อ๋อ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอยากเดินใช่ไหม ซ้ายขวาซ้าย นิดเดียว โอเค <coughs> เด็กๆ ทำไมไม่ใส่รองเท้าบูทล่ะลูก ทำไมไม่เอารองเท้าบูทมา มานาน่ะ พี่มีน ตอนนี้มาถึงต้นงิ้วผาแล้วนะคะ ต้นงิ้วผาที่มีหนามมาลูกเหมือนที่อยู่วัดที่ว่าใครทำตัวแบดตกนรกไปต้องมาปีนในต้นเนี้ยลูก พี่มีน นี่แหมพี่มีน ต้นนี้แหมลูกต้นหนามนี่แหมเนี่ยต้นงิ้วหนามนี่แหม เห็นไหม มาดูใกล้ๆไหม
ต้นเนี้ย
ใช่ใช่มาดูใกล้ๆไหม มาดูสิ มาดู เนี่ย ต้นงิ้วหนาม เขาเรียกต้นงิ้วผาดู หนามเต็มเลย ดูสิ
ไหน โอ๊ย
นี่ งิ้วหนามมาดูใกล้ๆไหม
หนู
ถ้าใครทำตัวไม่ดีตกนรกไปต้องมาปีนต้นงิ้วอันนี้แหละลูก
นึกว่ามามีต้องปีนพอไหม
เนี่ย วาย ต้นงิ้วหนาม
มานี่อย่าเพิ่งไป
ไปเลยค่ะ
เราท่านผู้ชมก่อน
รอท่านผู้ชมก่อน ไปก่อนเลยค่ะ
ย่าจ๋า ย่าจ๋าพวกหนูมาแล้ว
ปู่ดาวทำอะไรปู่ดาว <laughs>
โอ้ยกะกล้าเอาห้องบักเต้าคนละกล้าเขาเจ้าเขา โอ้ยบอกหัวสั้นมันแล้ว ลกหัวสั้นอีก
โอ้โห บรรยากาศข้างทางเนี่ยดีมากเลยนะคะ ไหนผีเสื้อลูก butterfly อยู่ไหน เฮ้ย มี flower ตอนนี้มาถึงทุ่งorange flower แล้วนะคะ
หนูเป็นคนที่ชอบแบบ
ชอบดอกไม้มากมากเลยเหรอ นี่ไง orange flower
ไอ้แดงหรือว่ามันก็สีส้มนะ เพราะตอนนี้สีม่วง
ไหนโปโป อ๋อ นี่เหรอ ดอกสีม่วง ว้าว อันนั้นต้นอะไรไม่รู้เป็นดอกอยู่ข้างในนู่นน่ะ
ไหนเหรอ
นู่นน่ะ
สีขาว
อ๋อ สีขาว สีขาวเขาบอกว่าสีขาว ตอนนี้เดินทางมาถึงต้นมะกอกใหญ่แล้วนะคะ Olive ต้น olive tree olive tree
หล่นไหมเนี่ยคะ
ไม่รู้สิคะลูก
แล้วเราก็จะถึงนาเรา
พี่มิน พี่มินมีลูกด้วยนะ
อ้าว ต้นอะไรเหรอ
Olive tree ต้นมะกอก
ทุกคนระวังขี้โคลนนะคะ
ระวัง ระวังมัด ระวังโคลนมัด และก็ puddle ระวัง puddle นะคะ puddle คืออะไร แอ่งน้ำ แอ่งน้ำ ตอนนี้มาถึง bamboo แล้วนะคะ bamboo bamboo โอ้โห
นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราจาก ดอกไม้ มีเยอะมากเลยนะคะ
เออมีเยอะมากด้วยนะคะ
ตั้งใจตั้งผมก็ เยอะมากเลยค่ะคุณดา ว่าเรา ไม่กลัวค่ะ โอ้บักไฟนั่นไงคะ
ค่ะ โอ้
สีชมพูกับสีส้มค่ะ
ค่ะ
ที่มีสองฝั่ง อันนั้นลูกเชอรี่
ลูกเชอรี่
พ่อเชอรี่บอกว่าเชอรี่ เขาเชอรี่มีครอบครัวแล้วแม่ของเชอรี่
มี baby ด้วย
บอกว่าเด็กของเชอรี่ เด็ก ที่จะบินได้
อ๋อ
สองตัวนั้นถึงจะบินมา ตัวนั้นไงสองตัว
Baby bird เพิ่งจะบินได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อให้ก่อนนะคะ เอาเลย ทุกคนระวัง
ระวังทางขรุขระนะ ระวังทางขรุขระนะ
นี่ทุกคนเราก็จะถึงหน้าร้านแล้ว
ขนามบ่ขังมันก็เกิดดอกแม่
นี่ทุกคนเห็นหน้าไหมคะตรงที่หลัง
ของเฮามันขังเนาะ อะไรอะลูก
นี่ค่ะทุกคน ไกลเลยค่ะทุกคน
ค่ะ อีกไกลเลยใช่ไหม เหรอ ถ้าปวดขามาขึ้นรถกับป๊าป๊านะคะ
วันนี้เราจะดูว่าวันนี้ที่นาเรามีอะไรบ้างคะ
อ๋อ
ดอกไม้สีขาวแต่แตกกันมากเลยค่ะแตกต่างกัน
อ๋อ อ๋อ ดอกไม้สีขาวแตกต่างกันมากเลย
แต่มัน
ตอนนี้มาถึงฟาร์มไก่กับฟาร์มหมูแล้วนะคะ
ตอนนี้ดอกไม้สีเหลือง
โอเค
โอ้ดอกไม้สีเหลือง
ดอกไม้สีเขียว
ด้วยนะคะ
มีเอดักด้วยนะคะ ข้างในมีเอดักด้วย ข้างในมีเอดักด้วยนะคะ มีเอดักด้วยนะน้อง นี่ข้างในเนี่ย ข้างในมีเอดักด้วย
ให้ทุกคนดูนะคะ จะให้
ตอนนี้มาถึงสระใหญ่แล้วนะคะ
ใหญ่
สระใหญ่บิ๊กเบิ้ม สระใหญ่บิ๊กเบิ้ม อยู่ตรงไหน ชี้สิ อ๋อ เหรอคะ อ๋อมีหน้าต่างด้วย เออ อ๋อ อีก3 วัน อ๋อ เหมือนที่มีอากินนมหมามี เออ
น้ำท่วมค่ะทุกคน โอ้ตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่สระเขาเรียกทุ่งนา อ๋อ โอ้โห มีจระเข้ด้วยเหรอ โอ้โห
แต่มีบ่อน้ำบ่อ
ดูไอ้ bird ไอ้ bird white bird ไอ้ bird บินแล้ว สี yellow สี pink pink orange and yellow ขับลำบากมากเลยนะคะ เขาเรียกว่า eucalyptus tree อ๋อ หนูคิดถึงอาเบน อยู่ที่ประเทศอาเบนมีแคคตัสใช่ไหม มีต้นตะบองเพชรใช่ไหม โอ้ เรามาถึงเสานาโบราณแล้วนะครับ โอ้โห เสานาโบราณ นี่มันยิ่งกว่าเดินทางไกลอีกนะลูก ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าขับรถตามนี่เหนื่อยกว่าพวกหนูเดินอีกนะเนี่ย มาถึงทางแยกท่อระบายน้ำแล้วนะคะ อ๋อ อีกนิดเดียว โอ้มาถึงตรงที่เขาดำนาแล้วลูก โอ้โห ก้านี้ยาวมากเลย แสดงว่ามันต้องอยู่ใกล้กันมากเลย เพราะว่ามันยาว ต้องเกิดชิดกันมากเลย บ่แม่นเมื่อไหร่จะถึงนะคะเด็กๆ มองเห็นทุ่งนาเราแล้ว ดูใครมานู่นน่ะ ใช่ไหม ปูจ๋าเหรอ อ๋อมาถึงทุ่งของแรปเตอร์แล้วนะคะ พี่มิน มาถึงทุ่งแรปเตอร์แล้วนั่นน่ะเห็นแรปเตอร์ไหม ไดโนเสาร์แรปเตอร์ไหมเหมือน chicken เลยอ่ะ
มันนั่นกล้าได้กล้าไปนี่ดาว
ทางนี้ค่ะท่านผู้ชม
เวลาว่าท่าน ลกยากบ่ล่ะโอ้ยหัวปักหัวขวมไปผู้แล้วหัวท่าน จักแล้วว่าลกได้หามันมักตั้งมือไหนหลายมือ
เสียวไปว่า
เออคันว่าคันหมายถึงว่าแม่มึงรักไปมันสิได้กล้าบ่
หนูมีเรื่องอะไรจะบอกค่ะหนูนะ 6 ขวบแล้วค่ะ
เอาในทางนี้
6 ขวบแล้วค่ะ
ค่ะ
ผ่าน Happy Birthday มาได้อะไรเป็นของขวัญคะ
ได้ตังค่ะ
ได้ตังโอเคกี่ใบคะ
แล้ว5 ใบค่ะ
5 ใบแบงค์อะไรคะ
เป็นแบงค์
ไปทางไหนสิบ่ไกลกว่า
พันค่ะ
แบงค์1,000เป็น5อะไร
5,000 เค้กวันเกิดพี่มินค่ะ
เหรอคะ
ได้ค่ะ
ชอบไหมลูกอร่อยไหม
คันหมายถึงว่าเอี้ยนว่า
มันเป็นเค้กธรรมดาหรือว่าเป็นเค้กไอศครีมคะ
เค้กไอศครีม
ลกได้บ่คันพ่อไปกับแม่กับแอนลกก็ได้
โอเค ตอนนี้ไปถึงนู่นไปเข้าร่มดีกว่าไปลูกไปเข้าร่มดีกว่า
เป็นผู้ ตีหรอก
ตามทุกคนมาเลยค่ะ
พาทุกคนตามมาเลยค่ะ ไปคุยกันในร่มดีกว่าเนาะเดี๋ยวแดดไม่สบายใช่ไหม พอแล้วพอแล้วจะวิ่งไปไหนมันก็ออกแดดสิลูก
มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พักก่อนฟรีมานี่
มานี่ก็ตากแดดสิลูกถอยหลังเดี๋ยวก็ล้มหรอก
พี่เหนื่อยมากเลยมานี่
เหนื่อยมากเลยเห็นไหมป๊าป๊าบอกแล้วว่ามานา
มานาพี่ก็ชอบแบบนี้นี่แหละเพราะอยากออกกำลังกายนี่นา
อยากออกกำลังกายเหรอคะตอนนี้เราก็อยู่ที่โคกหนองนาฝรั่งโมเดลนี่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 อยู่ด้านข้าง
ค่ะ นี่ค่ะตรงนู้นคือเขากำลังสร้างบ้านให้ใครไม่รู้
ของฝรั่งไงลูกของลุงมังนุชไง
ลุงมัน งงอะ ขังฝรั่งคนไหน
ใช่ใช่เหมือนอาเบนนั่นแหละแต่ว่าอยู่ประเทศสวีเดนไม่ได้อยู่สหรัฐอเมริกาเหมือนลุงเบนนะ
แต่หนูคิดมันนี่มด
ระวังมดนะลูก <coughs> เออลบลบลบ
Oh my god หนูคิดถึงมากเลยอ่ะ
คิดถึงอะไรลูก
คิดถึงอาเบน
อ้าวรถมารถมาลบลบเด็กๆมาขึ้นรถเร็ว
ไม่เอามันนี่มา
ลบลบลบมาขึ้นรถ
ตรงนั้นก็ได้นั่นแวะตรงประตูนั่นก็ได้ไปเร็วๆเดิน
ไปแวะตรงประตูไปไปไป
ไปรถ ก็แล้วนับเป็นแผนรู้
ระวังลูกระวัง
นี่ประตูจะรถ
มานี่ทางนี้ทางนี้ ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไปเดี๋ยวรถเขาเข้าไป อย่าเล่นประตูอย่าเล่นประตู <coughs>
คนตามมาแล้วเลย
อ้าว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 ไปโยนหินเล่นในทีนี้
หาเป็นป้ายชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่
โคกหนองนาฝรั่งโมเดลค่ะ
อ๋อ นึกออก
ไปกันเลย ระวังนะคะน้องระวังนะดูทางด้วยนะ ไม่งั้นตกตุ๊บลงไปเปื้อนเลยนะ ระวังระวัง ตอนนี้มาถึงต้นตาลคู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงนาแล้วนะคะ ถึงบริเวณตกปลาฟิชชิ่งแล้วนะคะ ไปลูกไปเดินเดินดูย่ารวยนุ่นโอ้โห มาถึงอะไร flower นะ ไม่ต้องไปเด็ดนะคะ
คุณได้ยินบ่ยาว่าหามแอวเมียบ้าน ฟังก่อนฟังย่าก่อนมันนี่
ฟังย่าก่อน
จะแอวไปบ้านไหม ไปไหมเดี๋ยวนี้ไปหอดเหม็นขี้หมูเมียเลยเมียเลยเดี๋ยวนี้ เอ้ยงุ่มดังไว้เมียเลยบ้าน
ผู้ใดละมาก
ผัวคู่บ้าน
โอ้
ไงหนึ่งเห็ดแนวกินน้ำก้นไม้
ลุกลุกลุก
หนูขึ้นไปเล่นตรง
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งดาวเรือง
ทุ่งดาวเรืองเลย ป้าป้ามากเลยป้าป้าพาหนูอุ้มไปตรงนั้นหน่อยเล่นเล่นหอมมากเลยอ่ะ
อุ้ม
กินหอมดอกไม้มากเลยอ่ะ
ไม่ไปหรอกลูก
กินหอมดอกไม้
ฮะ ดาวเรืองนี่เหรอหอม
หนูก็ได้กินนี่นะทุกคนไม่ได้กินค่ะ
ไม่ได้กินไม่ได้กินหรอกลูก
ไม่ได้กิน
ดาวเรืองนี่เหรอ
ใช่ค่ะ มันกลิ่นมันหอมเหมือนกินน้ำผึ้งเลยอ่ะ ถ้าหนูคิดถึงน้ำผึ้งนี่นะ
ไปสาดไปหยังล่ะเดี๋ยวนี้
หอม ป้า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 พาหนูไปสั่งไปเล่นใจอันนั้น
โอ้ย อันนั้นเล่นไม่ได้ ของช่างเล่นไม่ได้ลูก เดี๋ยวมันกองทรายมันจะพัง
ทุกคนคะเดี๋ยวหนูพาไปดูตรงหลังคาเล็กๆตรงนั้นนะคะ
ไปเร็ว ไป ไป ไม่ไปหรอกเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
โอเคค่ะ
มาขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่เอา
ขึ้นรถน้องขึ้นรถก็ได้ลูกทางนี้ทางนี้ ทางของตัวเองมาลูก
ไปพาไปเล่นศาลาน้อยไป ไปแล้ว
ไป เอาน้ำโออิชิไปด้วยโอ้โห เหรอคะ
หนูขอด้วยเพราะว่าหนูไม่มี เอามา นี่ของมันนี่นะมันนี่แกะเองนะ น้ำเย็นๆเลยนะเอาไป แกะเอง
เป็นอะไรลูก
กินถุง อะไรไม่ได้กินถุง เฮ้ยเดิมเย็นสบาย
ลมเย็นสบาย
หนูก็จะกลายเป็นเพียบุตรแล้วเนี่ย
โอ้กลายเป็นชิยาบุ
โคโจคานาเอะถ้าหนูชอบ โคโจคานาเอะมากเลย
เหรอ
หนูชอบ มากเลยแต่ว่าหนูชอบไม่ชอบอยากมากใส่
เตี้ยขาเกีย
น้องมันนี่ชอบเป็นเสาหลักเหมือนกันค่ะ
เป็นเสาหลักแห่งอะไร
เอาบักเกิดเนี่ย
เสาหลักแห่ง
หน้าตาปูตาปูมุ่นมรดกมีเรื่อง
เสาหลัก
ความรักไหม
ของมันนี่เสาหลักของความรัก
คือติดหัวขวาย หัวสะพาน
โอ
ความรัก
้
รักรักรัก รักกันรักกัน
ไปเอาเลยเพราะว่าสิลกหมดทงนั่น
โอ้โหมาถึงป่าแบมบูแล้วนะ
ขี่ไปหมดทงเนาะ
โอ้โหแบมบูสวยมากเลยนู่นนู่นนู่นดูดูดูแบมบูสวยมากเลย หน่อไม้เพียบเลย อ้าวดูพี่เขาเอาจักรยานมาด้วยอ่ะ แล้วจะไปขี่ตรงไหนอ่ะจักรยาน
แต่พี่ทิวไปตรงไหน
ไปไปไปลูกไป
มันไปน้ำกว่ามันติ
มานี่มาแล้ว
ระวังด้วยนะคะ
ทำไมไม่ล่ะ
อย่าไปเหยียบบนนั่นนะไปถอดรองเท้าแล้วขึ้นไป
ทำไมรองเท้าเขามาอยู่นี่ล่ะ
นู่นน่ะพี่เขาขี่เปลอยู่ นั่งเปลอยู่ ไปขึ้นไปเร็ว
นี่วันนี้พี่เอาน้ำไปตรงนี้นะ
เอาไปวางไว้ในร่มลูกมันจะเลิกเย็นมันจะไม่อร่อย
วันนี้พี่ชอบนั่งตรงนี้นั่งนั้น
มิลเลียนมิลเลียนเอาไปไว้ในร่มลูกมันจะไม่เย็น ระวังมดด้วยนะคะมีมดด้วยนะ น้องมีมดด้วยนะคะ
มดกัดเจ็บได้นี่มดแดงงาม
ตรงไหนตรงไหนนะ
มาทางนี้มาแล้ว
ผมไม่กล้า
นี่มันมีขั้นอยู่นะ เห็นไหม โอ้โห ได้เลย
เพราะว่าหนูอยากคิดถึงเจ้าแตงโมน้อย
โอ้
คิดถึงเจ้าแตงโมน้อย
จะได้ตุ้ม
ถ้าหนูเคยทำแตงโมหล่นไปเห็นไหมคะทุกคนอยู่ตรงนู้น
เลอ
เห็นไหมที่
ระวังขี้จิ้งจกลูก
ขี้นก
โอ้โห
เอาพี่แล้วบอกใบให้หน่อย
มีป่าแบมบูด้วยโอ้โหป่าแบมบู
มีอะไรทิ้งในมือ นี่นะคะบ่อน้ำที่ใหญ่
ไปเอา
มาเร็วมาเร็วบอกผู้ชมก่อนแล้วผู้ชมก่อนอย่าลืมอะไร
ทำไมอ่ะหนูยังไม่ได้ตั้งชื่อให้บัวเลย
อย่าพึ่งเดี๋ยวค่อยลงคลิปใหม่ก็ได้ลูก มาอย่าลืมอะไรนะ พี่มิลเลียน บอกผู้ชมก่อน ไปดูแต่บ้านสวยอยู่นั่นน่ะหันหน้ามาเร็ว มาบอกผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนเร็ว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 
ก็หนูอยากเห็นเจ้าแตงโม
รู้แล้วรู้แล้วมาบอกผู้ชมก่อนผู้ชมเขาอุตส่าห์ดูมาเร็ว
น้องบอกก็ได้แล้ว
น้องบอกก็ได้เร็ว
อย่าลืมกดไลค์
หันหน้ามาหันหน้ามา
ให้น้องมินเล่นกับน้องมันนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไหนไหน ไหนไหนเอาใหม่เอาใหม่ให้พี่มินพูดด้วย อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
มองทางนี้ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมันมินอาด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> โอ้ย